นะคะที่คุยกันเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้ววันอาทิตย์นะคะแล้วก็ดิฉันเนี่ยได้ทราบข้อมูลมาก็คือจากคนที่แปลนั่นแหละคนที่เป็นล่ามนั่นแหละค่ะว่าทางทางกัมพูชาทางท่านฮุนเซนเองเนี่ยโกรธแม่ทัพภาคสองที่ได้พูดที่คลิปออกมาก่อนหน้านั้นนะคะโกรธอะไรเงี้ยดิฉันก็อ่ะโอเคเข้าใจก็พอคุยกันดิฉันก็บอกว่าเนี่ยในเมื่อเอ่อท่านแม่ทัพภาคสองพูดเงี้ยในเมื่อเราอ่ะทั้งไทยกับกัมพูชาก็เป็นฝั่งตรงข้ามกันปะทะกันอยู่แล้วเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยมันก็ต้องพูดแบบนี้แหละก็อย่าไปถือสาเลยอย่าไปคิดเลยคือพยายามจะทำความเข้าใจก่อนว่าเออเขาโกรธเรื่องนี้นะเขาโกรธแล้วก็เป็นเทคนิคในการพูดหลังไมค์หลังบ้านเนาะที่เป็นการพูดแบบ private conversation นะเป็นคุยโทรศัพท์กันเป็นมันมันมันก็ไม่ได้ควรจะเอามาเปิดเผยนะเพราะว่ามันเป็นการเทคนิคในการคุยกันการเจรจาต่อรองนะคะ
บอกว่าไม่อยากให้ไม่อยากให้ uncle ไปฟังเอ่อคนที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเรา เพราะว่าพอไปฟังฝั่งตรงข้ามอย่างพวกแม่ทัพภาคสองเนี่ยค่ะเป็นคนของฝั่งตรงข้ามหมดเลย ซึ่งพอไปฟังนั้นเสร็จอ่ะก็ไม่อยากให้ท่านรู้สึกไม่ชอบใจหรือโกรธเพราะจริงๆแล้วไม่ใช่ความตั้งใจของเราเลยค่ะ เพราะตอนนี้ทางนั้นน่ะเขาอยากจะดูเท่เขาก็จะพูดอะไรออกมาที่มันที่มันไม่ไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติค่ะ แต่ว่าจริงๆที่เราต้องการเนี่ยคือต้องการความสงบสุขให้เกิดขึ้นเหมือนตอนก่อนที่จะปะทะกันตรงชายแดนนะคะ
ก็ดิฉันก็รู้สึกว่าดิฉันทำตามเขาเรียกว่าอะไรมีจุดมุ่งหมายมีประเด็นที่จะรักษาไว้ซึ่งความสงบสุขของบ้านเมืองนะคะแล้วก็รักษาอธิปไตยของเราไว้แล้วก็ประโยชน์สูงสุดกับประเทศชาติกับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็คุยด้วยความซอฟต์นะคะความนุ่มนวล
บอกว่าให้ท่านฮุนเซนน่ะเอ่อเห็นใจหลานหน่อย เพราะว่าตอนนี้เอ่อคนในประเทศไทยอ่ะเขาไล่เราไปเป็นนายกที่เขมรหมดแล้ว <laughs> บอกว่าเอ่อเอ่อจริง ๆ แล้วถ้าท่านอยากได้อะไรก็ให้ให้ท่านบอกมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะดูเอ่อจัดการให้
ก็จริงๆแล้วเวลาที่คุยกันส่วนตัวเนี่ยแน่นอนว่าก็เรียก uncle เรียกหลานก็เหมือนเหมือนคนในคอรมอนี่แหละค่ะทำงานมาตั้งแต่รุ่นของคุณพ่อนะคะเรียกอาเรียกลุงเป็นปกตินะคะแล้วก็ได้มีการคุยกันว่าจะเอายังไงระหว่างคุยไปสักพักเนี่ยดิฉันก็ไม่แน่ใจเรื่องของไทม์ไลน์ว่าของกองทัพเป็นยังไงดิฉันก็บอกว่าเขาก็บอกให้เปิดด่านอ๋อได้เลยเปิดพร้อมกันไหมจะได้เหมือนกับแสดงความสันติภาพว่าเราจับมือปุ๊บแล้วเปิดพร้อมกันนะคะแล้วเขาก็ไม่ยอมฉันบอกว่าโอ้เนี่ยไม่ยอมได้ยังไงเนี่ยไทยก็คือแบบยอมแล้วนะไม่ได้แบบต่อสู้ไม่ได้ฮึดฮัดอะไรขึ้นมาซะหน่อย
คือตอนนี้ค่ะ
ให้เข้าปกติด่วนเลยครับผม
คือตอนนี้พี่หวดคือรัฐบาลโดนโจมตีหนักมากนะคะ เพราะว่าเอ่อพอตอนที่ท่านสมเด็จออกมาพูดกับท่านฮุนมาเนตอะที่บอกว่าจะตัดน้ำตัดไฟอะไรเงี้ยค่ะ คืออันนั้นต้องขอโทษด้วยเพราะจริงๆอะต่างประเทศอะเขาแค่รายงานขั้นตอนว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ต่อไปประเทศไทยจะทำยังไงยังไง คือเหมือนอธิบายขั้นตอนให้ฟังไม่ได้บอกว่าจะทำ
ขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่หนึ่งอยากให้ชายแดนเปิดปกติเหมือนก่อนเกิดเหตุครับ
โอเคค่ะตรงกัน
เขาเป็นลูกผู้ชายอะไรนะเขาคำไหนคำนั้นอยู่แล้วนะคะดิฉันก็บอกว่าฉันก็ไม่แน่ใจฉันก็บอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตปรึกษากับทีมทางกลาโหมก่อนเพื่อที่จะให้คำตอบพรุ่งนี้คือวันที่มีประชุมวันที่บ้านพิษณุโลกใช่ไหมที่ที่นักข่าวไปเจอกันพอประชุมเนี่ยยังไม่ทันเลิกเลยก็มีก็มี Facebook ออกมานะคะท่านฮุนเซน Facebook ออกมาว่าถ้าประเทศไทยไม่เปิดด่านภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงจะปิดด่านหมดเลยนะคะอันนี้แหละที่ฉันรู้สึกว่าอ้าวทำไมไม่เหมือนที่คุยกันไว้นะคะดิฉันพยายามจะพูดด้วยความใจเย็นนะคะเพื่อที่จะอยากทราบจริงๆว่าเขาต้องการอะไรว่าอะไรบ้างที่เราอยากจะทำเพิ่มเติมให้ไหมหรือยังไงหรือจะคุยกันยังไงดีให้เกิดการต่อรองและเกิดสันติภาพไม่ต้องมีการเสียเลือดเสียเนื้อกันอันนี้คือความตั้งใจนะคะ ก็เสร็จแล้วท่านก็ย้ำในเรื่องของการเปิดด่านอย่างเดียวนะคะดิฉันก็ไม่กล้ารับปากเพราะว่าไม่แน่ใจว่ากองทัพพร้อมหรือไม่ นะคะ ก็เลยไม่รับปากแล้วบอกว่าเดี๋ยวประชุมพรุ่งนี้เสร็จจะบอกนะคะแต่ตอนนี้ชัดเจนแล้วค่ะว่าความต้องการของท่านจริงๆแล้วนะคะก็เป็นการต้องการ ความคะแนนนิยมในประเทศนะคะของท่านเองนะคะ โดยไม่สนใจว่าจะเกิดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างไรนะคะก็การที่ท่านต้องการจะ มี popularity ในประเทศของท่านนะคะเพราะท่านก็เคยบอกดิฉันนะคะว่าท่านท่านนายกก็เคยบอกอยู่แล้วว่า popularity เริ่มตกนะคะก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อยากจะเรียก พลังตรงนี้นะคะซึ่งดิฉันก็หวังว่า ท่านจะได้คะแนนความนิยมเพิ่มนะคะแล้วก็อยู่ในสายตาของ โลกที่จับตามองอยู่ว่าเมื่อผู้นำสองท่านคุยกันนะคะในส่วนตัวนะคะแต่มีการอัดคลิปแล้วปล่อยออกมาแบบนี้ แน่นอนละว่าดิฉันไม่ได้ปล่อยนะคะก็ก็ก็ตามนั้นค่ะก็เข้าใจจะได้เข้าใจจุดประสงค์ว่าจริงๆเราเนี่ยเจรจาเพื่อให้เกิดสันติภาพนะคะก็ไม่ทราบว่า จะเป็นหนึ่งในการทำให้ popularity ท่านขึ้นนะคะก็ไม่เป็นไรก็ตามนั้นค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่พวกเรานะคะ เรากับกัมพูชาประเทศไทยกับกัมพูชาเนี่ยเราเป็นฝั่งตรงข้ามมาอยู่แล้วการที่จะมาคุยอย่างนี้เนี่ยเราก็ต้องคุยพูดถึงกันไม่ดีอยู่แล้วแต่ที่ทราบเนี่ยที่ทำความเข้าใจกันว่าท่านแม่ทัพภาคสองพูดไปอย่างนั้นแหละเพื่อทำความเข้าใจเขาเพราะว่า message ที่ก่อนที่จะคุยเนี่ยเขาพูดกับเราว่าคนที่แปลเขาพูดกับเราว่า ท่านฮุนเซนโกรธ ที่คลิปแม่ทัพภาคสองออกมาแล้วก็ว่าออกไปนะคะว่าเรื่องว่าไม่ยอมถึงลบก็ลบอะไรนั่นนะคะอันนั้นนะที่จริงๆแล้วฟังทั้งอันก็ไม่ได้มีอะไรนะคะแต่ว่าเป็นประโยคแค่นั้นที่ที่ตัดออกไป ใช่ค่ะก็ก็นี่แหละค่ะที่ไม่อยากให้คนไทยไปไปหลงกลตรงนี้นะคะเพราะอันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าโอ้ยจริงๆเราเนี่ยแบบทะเลาะกันกันไม่เลยค่ะประโยคแรกที่ดิฉันพูดเนี่ยดิฉันต้องการจะแสดงความเข้าใจเขาก่อนเพื่อที่จะให้เขาบอกความต้องการของเขาว่าอะไรเหรอที่จะทำให้ประเทศชาติสงบสุข
จริงๆน่าจะให้มันมันมันโอเคทั้งสองฝ่ายค่ะเหมือนเราต้องพูดพร้อมกันว่าเราตกลงร่วมกันแล้วรัฐบาลคุยร่วมกันแล้วว่าจะเปิดทุกอย่างให้กลับมาเป็นปกติได้เหมือนว่าจะเอาเป็นอิงกับคุณมาเน็ตก็ได้หรือยังไงก็ได้เหมือนกับว่าเราได้คุยร่วมกันแล้วก็ทั้งสองฝ่ายเนี่ยอยากให้กลับมาเป็นเหตุการณ์ปกติแบบนี้ค่ะมันก็จะแบบ
อยากให้โพสต์ใช่ไหมนายนายกอิงอยากให้โพสต์ใช่ไหมให้นายกโพสต์ว่าผู้นำสองได้คุยกันแล้วอยากให้
แต่จะโพสต์หรือจะ ใช่จะโพสต์หรือจะยังไงก็ได้แล้วให้ให้ท่านคุณจะแนะนำก็ได้ค่ะแต่ว่าเหมือนกับว่ามันต้องเป็นการตกลงร่วมกันนะพี่พวดเพราะว่าตอนนี้อิงกำลังโดนหนักมากเลยค่ะ
หรือว่าแถลงการ ครับครับ ครับผมครับ ครับ
อะไรเหรอที่จะทำให้ตรงการปะทะตรงเรื่องอาวุธมันจบลงสักทีดิฉันก็อยากรู้ดิฉันก็ใช้ความสามารถในการที่คุยแล้วก็บอกว่ายังไงโอ้โหเนี่ยเอาเถอะยังไงให้ดิฉันกับเพราะดิฉันไม่ยอมที่จะเปิดด่านอย่างเดียวไงบอกว่าถ้าจะเปิดเนี่ยเปิดพร้อมกับคุณมาเน็ตก็ได้ดีไหมจะได้แบบเป็นความสัมพันธ์ร่วมกันว่าโอเคเราเลิกทะเลาะกันแล้วนะเปิดด่านร่วมกันอันนี้คือความตั้งใจ